สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Taffy Tales อีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนพิเศษในวันฮาโลวีนนั่นเองนะสำหรับชื่อตอนว่า Halloween Special นะฮะก็ตอบแทนทุกคนที่ติดตามเกม Taffy Tales นั่นเองนะตัวผู้พัฒนานะก็เลยทำเกมนี้ออกมาในช่วงฮาโลวีนที่ผ่านมาน่าจะปีก่อนนะ ประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบช่อง JOETHz นะฮะก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองด้วยแล้วกันนะผมจะได้มาเล่าเกมเนื้อเรื่องเกมจีบสาวให้ทุกคนได้รับชมเรื่อยๆนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้เปิดรายได้ที่เว็บ YouTube นะฮะก็เปิดรับรายได้ที่เว็บปลาทองเท่านั้นนะฮะก็ฝากโดเนทหน่อยแล้วกันนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะมีวิธีโดเนทผ่านมือถือด้วยนะก็สะดวกยิ่งขึ้นเลยก็ฝากสนับสนุนกันหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าเนื้อเรื่องของเกม Taffy Tales ใน chapter นี้นะฮะก็คือ chapter พิเศษฮาโลวีนนะฮะตื่นเช้าขึ้นมาพระเอกนะฮะถูกเรียก ปลุกโดยแมรี่นั่นเองนะฮะแมรี่ก็คือแม่ของพระเอกนั่นแหละนะฮะเธอบอกว่าเฮ้ โจ ตอนนี้มีโทรศัพท์มานะจากพิซิล่านะพิซิล่าคือสาวคนรวยนั่นเองนะนี่เลยเธอโทรมานะโทร เป็นโทรศัพท์น่าจะเป็นโทรศัพท์เปิดอยู่นะเธอบอกว่าเฮ้โจนายมาเที่ยวที่บ้านฉันสิฉันมีปาร์ตี้ฮาโลวีนอยากจะให้เธอไปนะโอ้โหดูดิพระเอกนี่มีเขางอกออกมาเลยก็คือพระเอกของเกมนี้นะฮะจะมี2บุคลิกนะก็คือบุคลิกคนดีกับบุคลิกมารเองนะเฮ้ยพระเจ้าช่วย มีสาวชวนฉันไปเที่ยวบ้านด้วยแล้วก็ประเด็นนะฮะพิซิล่าบอกว่าเฮ้ยนาย สาวๆรออยู่นะเบกก้าก็รอนายอยู่ด้วยนะยายโคคนนี้ยายวัวคนนี้นั่นเองนะฮะ วัวไม่ใช่ด่าว่าเป็นบัวนะฮะเธออ้วนเหมือนวัวนะหรือว่าแบบอวบๆเหมือนวัวอะไรทำนองนั้นแหละนะพระเอกบอกว่าโอ้พระเจ้าช่วยเอาจริงสิเนี่ยตอนแรกพระเอกก็ไม่กล้าไปนะฮะโอ้พระเจ้าช่วยฉันไม่อยากจะไปหาพิซิล่าเลยเธอโหดจริงๆเลยแล้วก็แม่เธอก็โหดเหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องไปนี่มันคุยกับตัวเองอยู่นะพระเอกตอนนี้นะนี่เลย <laughs> และในที่สุดเราก็ต้องไปนะฮะและตอนที่เราจะไปนั้นเราจำเป็นจะต้องแต่งตัวด้วยนั่นเองนะฮะแต่งตัวเป็นชุดฮาโลวีนนะฮะพระเอกก็ไปนั่นเองนะฮะพอมาถึงหน้าบ้านนะก็เจอกับเกลด้านะแม่ของพิซิล่านั่นแหละนะฮะแต่งตัวเซ็กซี่เลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะก็ทักทายกันนิดนึงนะแต่ถ้าว่า ตอนที่แม่ของพิซิล่านะฮะกำลังจะ ออกไปนะหรือจะเข้ามาผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะพระเอกก็แต่งตัวแบบนี้แหละนะฮะพระเอกก็เหลือบไปเห็นตูดของแม่ของพิซิล่าเองนะฮะก็เลยจัดหนักจัดเต็มในฉากนี้ไปนั่นเองนะฮะเฮ้ยเหมือนเธอจะออกไปล่าข้างนอกเนาะนี่ไงบ้านอยู่ข้างในเนาะเหมือนเธอจะออกไปล่าข้างนอกแล้วอุ้ยดูดิเสียงแหบแล้วตอนนี้นะฮะต้องโดเนทให้หน่อยแล้วกันนะฮะจะได้มาเล่าเนื้อเรื่องให้ทุกคนได้รับชมนะในเกมแต่ละเกมนะผมว่า เราเล่นเกมจีบสาวนะเราไม่ได้ดูแค่ฉาก CG เท่านั้นนะเราอยากจะรู้เนื้อเรื่องด้วยนะฮะแค่สรุปก็สนุกแล้วนะ ดูเนื้อเรื่องด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องของเกมนั่นเองนะฮะอ่ะก็ฝากสนับสนุนกันหน่อยแล้วกันนะขายตัวเองด้วยโฆษณาโฆษณาอ่ะ หลังจากนี้พระเอกก็ได้ อะไรนะได้จัดการแม่ของฟิซิล่าไปนะก็จะเจอฉาก CG ในวันฮาโลวีนไปนั่นเองนะฮะ หลังจากที่พระเอกจัดการแม่ของทางพิซิล่าไปเสร็จแล้วนะฮะพระเอกมันมาไกลมากเลยนะฮะถ้าใครเคยเล่นเกม Taffy Tales สมัยก่อนนะพระเอกจะไม่สามารถทำอะไรใครได้เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นเนื้อเรื่องปัจจุบันนะฮะพระเอกนี้สามารถทำได้จัดเต็มเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะฮะ และทั้ง3คนก็เจอกันนะฮะสำหรับเบคก้าก็แต่งตัวเป็นนางฟ้านะฮะส่วนทางพิซิล่าก็แต่งตัวเป็นซาตานเองนะฮะและ พิซิล่ากับทางเบคก้านะฮะก็เลยชวนพระเอกนะฮะไปเล่นในคอกม้านั่นเองนะฮะแล้วก็จะได้เจอฉาก CG กันทั้ง3คนนั่นเองนะแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เราจะยังไม่เห็นฉากอะไรนะฮะจะเจอแค่2คนนี้ ถอดชุดให้เราดูเท่านั้นนะฮะเราก็จะไม่ได้เห็นฉาก CG ทั้ง3คนนะผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะเพราะว่าเนื้อเรื่องนี้จบเท่านี้เลยนะฮะก็คือทั้ง3คนนี้เข้ามาใน คอกม้านะฮะแค่นั้นเลยนะแล้วก็จบเลยนะฮะเหมือนจะมาเล่นอะไรสักอย่างกันเองนะฮะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะฮะตัวเกมเนื้อเรื่องมีเท่านี้เองนะสำหรับเวอร์ชัน Halloween Special นั่นเองนะโอเคก็ขอบคุณทุกคนอีกทีนึงนะฝาก donate ที่เว็บปลาทองก็ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม